มีอยู่บักสไลเดอร์น่ะ เออสบายดีพี่น้อง พอกันอยู่เพื่อนแม่ย่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงป่าลุ
สบายดีป้าลุงบอกส
ง
<laughs> โดยเก็บหยังเก็บดอกไม้บ่
บายดี เก็บดอกไม้ไปบูชาให้ก็ขึ้นมาแต่วัด
โดย
เดี๋ยวไปไล่ง่วงเขาออกมาเลยเขาเช็ดดอกไม้
ไปขึ้น
น้องเนยนะขี่ รถ
เราขี่ค่อยค่อยเฮาก็ครึ่งวันเอาไม่หยางคือกันที่ไปซะ
พ่อปู่อยู่
อยู่
พ่อปู่ก็อยู่ พ่อปู่แล้วลงวัดหน่อย
นี่คือบ่ไป
นี่เพิ่นได้เตียงใหม่นั่งเย็น
มือละ 30,000เอานำเลยเนาะ เลยน้ำสิให้กิน
ปะ
ยังลงบ่
แป้นเบิดอะไรเด้พ่อปู่แม่ย่ามาอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้เครือกล้วยเพิ่น ไปเข้าไปทาง
เฮือนหมูแล้วบ่นี่เฮือนเสียแล้วบ่นี่
ไปย่างไปเบิ่งแม่ย่าก่อนใช้เครือกล้วยแล้ว ต้นกล้วยแล้วงามได้
เขามาหอดไว้แท้
มาฮอดไว้แท้น้องเนยว่ะ ฮอดไว้แล้ววะ
โซ่สบายดีพี่น้อง
แม่ย่ากับเขามาฮอดบ้านแล้วปะลุงเอ้ย
ไม่หนาว
มันนั่นครึ้มลมมาซื้อดอกมันทันค่ำ เขายังบ่ทันได้สูบซ้ำเนยเอ้ยถ้าเขาเปิดเพลงดึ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 งผู้ พ่อปู่เบิ่งหนังบ่ ป้าทงงามอีหลีต้นก็ได้ง่ายแม่น่ะ เก็บไปบูชาได้นี่ เออเก็บไปดอกฮัก
มึกหัวใส่
พ่อปู่เบิ่งหนัง <laughs> หนัง แล้วแต่น้อง เครือกล้วย เครือกล้วยแม่ย่าพูดนะพูดพี่น้อง มันอยู่ในแน่พู พูเห็นบ่ เห็นบ่พูอยู่สังกะสีพูพี่น้อง มีแต่เครือใหญ่ๆสองเครือทางใน กล้วยเราปลูก คันมันหลายแล้วก็เอาไปขายนำ คันมันหน่อยก็ ไว้กิน นั่นแหละ เขากำลังสูบน้องเนยแต่หาวดองๆอยู่ ไปไปไปสิพาไป
เขาขายแล้วบ่ไม่
โอ้ยปิดประตูไว้นะ
เฮือนไม่หยาก็มี
พาเด็กๆหน่อยมาเปิดหูเปิดตา
เฮือนพอดาวเลย เฮือนไม่เฒ่า พ่อบ่แม่นเฮือนพอดาว
เพื่อนพอดาวมาแล้วเพื่อนพอเข็มมาแล้ว
เฮือนพอดาวคนแล้ว อุ้ยจุ่มแล้วผักอะไร ประมาณสาดเองเลยนะผักเอง
บอ
เอา
ซื้อเอาลูกซื้อเอา
คือเอา
ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกัน
สาดเผื่อสีแล้วแล้ววะ
ฮู้
บตีซะก่อนบ่จะ
สิขึ้นรถบ่เนย ขึ้นแล้วบ่
เตอก็มา
พี่น้องมาฮอดแล้ว โอ้ย เป็นงาน พอดียาพ่อยาในวัดหนองแต้นี่พี่น้อง ในบ้านแม่ย่านี่ หรือว่าบ้านโนนสว่าง เพิ่นเสียชีวิตเนาะ เขาเจ้าเลยเอาหมากสไลเดอร์มางาน ไปถามเบิ่งดูเงินกีบเท่าใด ไปถามเบิ่งเงินกีบเท่าใด จะมาเอานำแม่น้ำ ถ้าให้มันแดนจั่งสิถ่ายพี่น้องเบิ่งได้ ถ้ามันบ่แดนก็ลิขสิทธิ์เพลงเข้ามาเต็มๆ เลย สองสาวเพิ่นพากันขึ้นแล้วป้าลุง โอ้ย น้องเนยพุ้น มา เขาอยากมาพี่น้องเอ้ย ตอบแทนที่เขาหดอันสวนให้หั้นแหละ ก็เลยพามาเด้อ พามาเด้อน้องเนยนะ ก็เลยพามาแน่นอนวันนี้ มีรถซิ่งนำเด้อพี่น้อง รถซิ่งก็มี ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งอยู่บ้านนาห้วยปังอะเด้นะ รถน้อยๆ เห็นบ่ รถซิ่ง จักขึ้นไปแล้วก็หายเลย ไปทางไหน เบิ่งเด้อ เนยไปทางใดแหละ บักหำน่ะมันไกลพี่น้อง ก็เลยบ่ได้พามา น้องคำบ่ได้ เนย ระวังหายใจบ่ออกเด้อ ผู้อยู่ผู้หลายคนก็ดอกพี่น้อง แต่ว่าสไลเดอร์ก็บ่ใหญ่ปานใด ส่ำเด็กน้อยเล่นหั้นแหละ อยู่บ้านนาห้วยปังน่ะใหญ่อีหลีพี่น้อง อยู่พี้บ่อยากใหญ่ปานใด คนละ 20 บาท เป็นเงินกีบก็ 15,000 เนาะจ้ะ 15,000 เงินกีบ โอ้ย จักอาศัยดอกน้องเนย ผูกเกาะน้องเนยอยู่ทางพุ้นพี่น้อง เด็กน้อย ถืกใจเด็กน้อยดอก บ้านนาโมง บ้านนาบ่อพี่น้อง บ้านหนองแต้ เอามาเล่น แต่ว่าคนก็ยังบ่หลาย มัน โอ้ พ้อกันอีกแล้ว โดย ລົດຊິ່ງກໍມີພີ່ນ້ອງ ສາວຊຸຍເພິ່ນພາລູກເພິ່ນມາຫຼິ້ນເດ້ ລົດຊິ່ງ ແຕ່ບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນຂີ່. ເນີຍ ບໍ່ ຊິບອກເພິ່ນວ່າເກີບເພິ່ນນະ ເຊື່ອງໄວ້ດີໆ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນເດ້ ເດັກນ້ອຍຖອດໄວ້ ຢ້ານເຂົາໃສ່ເກີບເພິ່ນເມືອຜິດ. ລົດຊິ່ງນີ້ບໍ່ມີໃຜຂີ່. ນາຊາ ນາຊາ ໂອ້ຍ ຮ້ອງກັນບໍ່ໄດ້ຍິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ພີ່ນ້ອງເນີຍ ເນີຍ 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 ເກີບນະໄວ້ດີໆເດີ ເກີບນັ້ນ ມັນຊິເສຍ. ນ້ອງເບົາ ນ້ອງອັນ ນ້ອງດຳບໍ່ຈັກນີ້ ໂດດຢູ່ດົງໆຢູ່. ຖືກໃຈເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງງານນີ້ ເພິ່ນກໍມີຂາຍຄືກັນ ລູກຊີ້ນ ນ້ຳປັ່ນເດ້ ຂາຍລູກຊີ້ນ ຂາຍປີ້ງ ຂາຍນ້ຳເດ້ ທາງນັ້ນຂາຍນ້ຳ ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເມື່ອຍ ຂາຍນ້ຳ ຂາຍຂະໜົມຄືກັນ. ດຽວຊິຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະ ທາງໃນວັດ. ມ່ວນບໍ່? ໂອ້ຍ ຄວາມສຸກຂອງນ້ອງເນີຍ ນ້ອງນັດຊາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິບໍ່ໄດ້ພາມາຫຼິ້ນຄູ່ມື້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ວັນທີ 17 ເນາະ ເພິ່ນຈັກເພິ່ນຮ້ອງກັນແນວໃດດອກ ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ເພິ່ນປົງສົບຍາພໍ່ເນາະ. ໃສ່ກະຕ່າລົດບໍ່ນະ? ຢ້ານມັນເສຍບໍ່? ຫຼາຍບ້ານພີ່ນ້ອງມາລວມກັນ. ວັດບ້ານໂນນສະຫວ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ທາງໃນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ສິ້ນເຂົ້າມາ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ມັນໃກ້ໆພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິມາໃໝ່. ເພິ່ນກໍຂາຍຫຍັງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ມາຊື້ຫັ້ນ ໄປ ມາເບິ່ງ ຊິຊື້ຫຍັງແດ່ ຊື້ເມືອກິນ. ອໍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍລູກຊີ້ນຕິຮ້ານນີ້ ບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ໂອ້ ແນມເຫັນສາວຈ່ອຍໄກໆ ພຸ້ນ ຢູ່ໃນຄົວ.
ອໍ ຂີ້ຝຸ່ນກຸ້ມໆຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ກັບອອກ. ກິນໄປສອງສາມຄຳມັນເຢັນແຮງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເຢັນຍັງວະ? ໝໍນ້ອຍໆນະ. ກິນ. ໂອ້ຍ ນັດຊາບໍ່ສົນຫຍັງເລີຍ ນັດຊາ. ຂາມັນຕີໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເດັກນ້ອຍຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈົ້າຂອງສະໄລເດີກໍຊິໄດ້ເງິນຫຼາຍຢູ່. ຝົນພັດຕົກບັດນີ້ ສາວຈ່ອຍກໍມາເດີບັດນີ້ ສາວຈ່ອຍ ໄກ່ນ້ອຍກໍມາ. ໄກ່ນ້ອຍມາກັບໃຜ? ເອີ ຝົນຕົກ. ໂອ້ຍ ຂີ້ຝຸ່ນໄງກຸ້ມໆຢູ່. ດູແລ້ວໝວກມາ. ຝົນຕົກເນີຍ ຝົນຕົກ. ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ. ບໍ່ໄດ້ດັບຕິໄຟ. ເດັກນ້ອຍແຕກສວດໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ຍັງບໍ່ທັນເມືອ ຫຼິ້ນໃຫ້ມັນຄຸ້ມຈັ່ງເມືອ. ໄກ່ນ້ອຍ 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 ຊູມເບິ່ງໄກ່ນ້ອຍ.
ເທົ່າກັນໜ້ອຍ
ເດ້ຜູ້ ໄກ່ນ້ອຍກໍມາ. ເອົ້າ ເດັກນ້ອຍພະລັງໜີໝົດແລ້ວບັດນີ້. ໄຟບໍ່ໄດ້ດັບ ເຂົາຢ້ານ. ເພງເຂົາບໍ່ເປີດຊື່ໆ ຈ້ະ. ອ້າວ ຮູ້ມາອີກບໍ່ບັດນີ້? ລາວຮ້າຍ. ໄປຫຼິ້ນລົດເລີຍ ຈັກໜ່ອຍຊິພາເມືອ. ຄົນ ຈັກໜ່ອຍກໍຊິພາເຂົາເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີ ฝนตกยิบยับยิบยับอยู่ ຢ້ານມັນແຮງມາຫັ້ນນະ. ຂີ້ຝຸ່ນໄງກຸ້ມໆຢູ່. ຊື້ເອົາແນວຢູ່ແນວກິນແລ້ວກໍຊິພາກັນເມືອບາດນີ້ເດ້. ລົດຊິ່ງຢາກພາບັກຫຳນ້ອຍມາຂີ່ເດ້. ກໍພາລູກພາຫຼານເຂົ້າມາຫຼິ້ນ. ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.